สิ่งที่เราอ่านมาเนี่ยมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันควรนำไปส่งต่อได้บ้างอะไรเงี้ยหนูก็มองว่ามันก็เป็นคุณค่าแบบหนึ่งทั้งคนทั้ง AI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะไปด้วยกันค่ะแล้วก็เราดูว่าแบบเรามี strength ตรงไหนแล้วเราก็เหมือนแบบเอาเขามาช่วยปรับใช้ในงานของเราได้ โอเคสวัสดีค่ะชื่อนกนะคะทำงานตำแหน่ง Content Writer ที่ Sunday ค่ะ นุกจบคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษที่ธรรมศาสตร์นะคะ ถ้าถามว่าทำงานตรงสายไหมเนี่ยก็ต้องตอบว่าค่อนข้างตรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนเรียนอยู่นุกก็เรียนการใช้ภาษาเป็นหลักทั้งฟังพูดอ่านเขียน ซึ่ง skill เขียนเนี่ยก็คือเอามาต่อยอดในการทำงานเป็น Content Writer ซึ่งงานแรกอะค่ะก็คือจะได้เขียนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย ก็คือคิดว่ามันก็คือต่อยอดจากสิ่งที่เรียนมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะก็คือตอนช่วงเรียนตอนปี 3 นะคะนุกได้ฝึกงานกับบริษัทเอเจนซี่แห่งหนึ่งนุกก็จะเน้นทำตัวโซเชียลมีเดียคอนเทนต์เป็นหลักไป support พี่ในทีมอะค่ะว่าแบบเหมือนเขามีตัวไหนให้เราช่วยเขียนได้บ้าง มีตัวไหนให้เราช่วยออกไอเดีย ช่วยออกแบบ artwork อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหมือนประสบการณ์การทำงานครั้งแรกในฐานะ Content Writer เหมือนกันค่ะโอเคค่ะ ก็คือในทีมนะคะ ก็คือนุกอยู่ under team marketing แล้วก็จะอยู่ under team social media design อีกทีนึงนะคะ ก็หน้าที่ของนุกเนี่ยก็จะเป็นคนรับผิดชอบการผลิตคอนเทนต์ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ Facebook Instagram แล้วก็เป็นบล็อก แล้วก็เป็น SEO task ปกติค่ะ ก็คือการเขียนแบบ SEO ค่ะโอเค ถ้า step การทำงาน Content Writer ที่ Sunday นะคะ ก็คือด้วยความที่แบบเหมือนคอนเทนต์ของเราเนี่ย มันก็จะมี performance ในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่า engagement หรือแม้แต่การเอา traffic เข้ามาในเว็บไซต์ของ Sunday นะคะ เปิดวันมาก็คือจะมานั่งดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันมี performance เป็นยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่แบบมียอดไหม มี traffic เข้ามาเท่าไหร่ มี engagement บนโพสต์เราหลังบ้านเป็นยังไง มีคนเข้ามาดูหรือมียอดวิวเท่าไหร่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือจะเริ่ม daily task ของเราที่จะเป็นในงานนั้นๆ ก็จะมีตั้งแต่การเขียนโซเชียลมีเดีย schedule post อาจจะมีการเขียนบล็อก การ plan การถ่ายทำอย่างเช่น production อะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็คือถ้าที่ Sunday นะคะหนูทำค่อนข้างหลายทีม ให้จินตนาการได้ว่าเป็นแบบตัวฟรีที่เข้าไป support แพลตฟอร์มหรือว่าแอปพลิเคชันหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขาต้องการคอนเทนต์นะคะเพราะฉะนั้นคือการทำงานที่ Sunday มันจะค่อนข้างทำงานหลากหลาย รูปแบบคอนเทนต์ที่หลากหลายแพลตฟอร์มที่หลากหลาย แล้วมันก็เลยจะทำให้เข้าใจ target audience ที่ค่อนข้างหลากหลายในแต่ละแพลตฟอร์มมากขึ้นค่ะเอาตัวงานก่อนละกันคือหนูว่ารู้สึกว่าการทำงานคอนเทนต์เนี่ยมันก็เหมือนกันได้อ่านหนังสือแล้วก็ได้เพิ่มพูนความรู้ของตัวเองไปเรื่อยๆ บางเรื่องที่เราไม่คิดว่าจะได้อ่านมาก่อนได้รู้มาก่อนเนี่ยก็ได้รู้ได้คิดได้เห็นมันจากการทำคอนเทนต์เหมือนกันค่ะ ถ้าอีกในมุมหนึ่งที่ถามว่าชอบในการทำงานที่ Sunday อะค่ะก็คือที่ Sunday อะค่อนข้างมีความเปิดกว้างนะเราสามารถเหมือนอยากลอง experiment คอนเทนต์แบบไหน หรือว่าเนื้อหาแบบใดที่แบบเหมือนมัน fit in กับองค์กรเนี่ยที่ Sunday เขาก็คือเปิดอิสระให้เราเอาคอนเทนต์เหล่านี้มาลองปรับใช้ในแบรนด์ดูอะค่ะก็คือมี limitation ที่ค่อนข้างน้อย กับอีกอันนึงก็คือที่งานที่ Sunday อะค่อนข้างมีความหลากหลาย เช่นแบบเหมือนสมัยก่อนอะค่ะหนูก็ทำงานเขียนก็คือจะเขียนเขียนเขียนอาจจะมีแบบคิดดีไซน์ artwork แล้วก็แบบให้พี่ๆทีมกราฟิกทำใช่ไหมคะแต่ว่าที่ Sunday อะเหมือนแบบต้องคิดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำหมายความว่าเรามีคอนเทนต์ในมือแล้วทีนี้เราต้องมานั่งเลือกเองแล้วว่าเราอยากทำคอนเทนต์แบบไหน อย่างเช่นนุกไม่เคยทำเรื่องวิดีโอมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะที่ Sunday ก็คือเป็นที่แรกที่แบบได้ลองทำได้เปิดประสบการณ์ แล้วก็เวลาทำคอนเทนต์นะคะคือสมัยก่อนเงี้ยนุกอาจจะไม่รู้เลยว่าแบบ performance ของคอนเทนต์เรามันเป็นยังไง ทีนี้พอมาอยู่ที่ Sunday อะค่ะ เหมือนเราต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจะเช็ค performance ของคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เราทำได้ยังไง ตั้งแต่แบบ traffic conversion เว็บไซต์ยอดขายอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าแบบคอนเทนต์เราอะยังมีส่วนไหนที่ต้องพัฒนาบ้าง แล้วก็มีส่วนไหนที่แบบมันไปต่อได้บ้าง แล้วมีส่วนไหนที่แบบทำให้มันดีขึ้นเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะก็เลยคิดว่ามันเป็นการเพิ่มประสบการณ์ที่ดี คือคอนเทนต์มันคือการหยิบประเด็นประเด็นหนึ่งมาเล่าเรื่องใช่ไหมแต่ว่ามันต้องดูด้วยว่าเหมือนแบบเราอาจจะเลือกประเด็นยังไง หรือว่าเราเลือกประเด็นนั้นเสร็จเราจะต้องเลือกวิธีถ่ายทอดยังไงให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ภายใต้แบบ limitation ของแบรนด์เอง หรือว่าแบบ limitation ของลูกค้าเองเนี่ยทีนี้ความยากอะค่ะ มันก็คือการเอาประเด็นเหล่านั้นน่ะมาเล่าให้คนเข้าใจส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็ต้องมี creativity ให้กับมันด้วย ทีนี้มันจะต้องผสมผสานสิ่งนี้รวมกันเข้าไปที่ทำให้เกิดคอนเทนต์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาหนูก็เลยมองว่าส่วนนี้มันเป็นสิ่งที่ challenging แต่ว่ามันก็ยังช่วยพัฒนา skill ของเราต่อไปได้ในทุกๆวันค่ะ โอเคคอนเทนต์1ชิ้นผ่านอะไรบ้างนะคะในฐานะ Content Writer อันแรกก็คือดูเทรนด์นะคะ อันที่ 2 ก็คือลองมา research อันที่ 3 ก็คือผลิตคอนเทนต์ขึ้นมา 4 ส่งต่อให้ทีมที่จะทำ finishing product เช่นกราฟิกหรือตัดต่อ เสร็จแล้วอะค่ะก็มาส่งต่อให้พี่ๆหรือทีมอื่นที่เขาต้องการใช้ เสร็จแล้วก็มาติดตาม performance เพื่อเอาไปพัฒนาต่อไปในคอนเทนต์หน้าค่ะ ถ้า soft skill นะคะ คิดว่าอย่างแรกก็คือควรมี creativity ก่อน อย่างน้อยคือเราอาจจะต้องรู้ว่าแบบเราจะเอาเรื่องไหนมาเล่ายังไงให้มันดูน่าสนใจ อันที่ 2 ก็คือเป็นทักษะที่จะต้องแบบเหมือนจัดการไอเดียให้ออกมาเป็น flow อะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเล่ายังไงให้มันรู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันที่ 3 ก็คืออาจจะเป็นแบบพวก detail oriented นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าคอนเทนต์หนึ่งอันนะคะกว่าจะผลิตขึ้นมาได้ มันไม่ได้อาศัยแค่การ research แค่แบบ 1-2 เว็บไซต์อะไรเงี้ย แต่ว่าบางเรื่องอะค่ะมันมีข้อมูลที่ค่อนข้าง in depth แล้วก็ลึกมากทีนี้เราก็อาจจะต้องแบบใส่ใจรายละเอียดนิดนึงว่า เอ้ยมันจะเป็นยังไงความถูกต้องมีแค่ไหน เราสามารถเชื่อซอสนี้ได้แค่ไหน Hard skill สำหรับ content writer นะคะหนูคิดว่ามันคือทักษะการใช้ภาษาที่ถูกต้องอะเช่นเขียนภาษาไทยก็ต้องเขียนสะกดให้ถูก เขียนภาษาอังกฤษอาจจะต้องให้ถูก grammar สะกดให้ถูกประมาณนี้อะค่ะ นุกคิดว่าความหมายของ AI อ่ะมันเกิดขึ้นจากการที่เราใส่ prompt เข้าไป ก็คือหมายความว่าทั้งคนทั้ง AI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เราดูว่าแบบเรามี strength ตรงไหนแล้วเราก็เหมือนแบบเอาเขามาช่วยปรับใช้ในงานของเราได้ ความหมายของ AI เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้จากการที่เราอะมอบ task ให้เขาไปทำเพราะฉะนั้นคือมันอาจจะไม่ได้พูดได้100%ว่าเขาจะเข้ามาแทนไหมแต่นุกมองว่ามันอาจจะต้องแบบทำงานควบคู่กันไปอะค่ะ คิดว่ามันต้องปรับตัวแล้วก็ใช้ไปด้วยกันมากกว่าค่ะ คือนุกรู้สึกว่ามันได้ใช้เวลาไตร่ตรองกับตัวเองว่าแบบสิ่งที่เราเลือกมาสิ่งที่เราอ่านมาเนี่ยมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันควรนำไปส่งต่อได้บ้างอะไรเงี้ยหนูก็มองว่ามันก็เป็นคุณค่าแบบนึงคือหนูก็พยายามจะสร้างคอนเทนต์ที่แบบมันมีประโยชน์กับคนแล้วคนสามารถเอาไปคิดต่อหรือเอาไปใช้ต่อได้บางทีมันอาจจะไม่ได้ตามเทรนด์หรืออะไรเงี้ยทีนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเสน่ห์ของสายงานเนี่ยมันก็อาจจะไม่แพ้สายงานอื่นๆนะคะตัวหนูอะมองว่าสิ่งที่หนูทำไปหรือว่าแบบคอนเทนต์ที่ทำไปอะมันมอบ value ให้กับ audience สำหรับนุกตอนนี้นะคะด้วยอายุที่ยังไม่ 30 เนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าเนี่ยมันมี 2 สายด้วยกันนะคะ2สายแรกก็คือเป็นสาย specialist specialist เนี่ยมันคือสายที่แบบเราจะ in depth ไปกับ skill การเขียน หรือว่าเป็น skill ที่เกี่ยวข้องกับการแบบผลิตคอนเทนต์ขึ้นมา ลงลึกไปกับ skill ที่แบบเป็นการทำงานของเราในปัจจุบันเนี่ยส่วนอันที่ 2 คือสาย manager สาย manager เนี่ยก็คือเราโอเคเรามี skill เท่านี้ เรารู้จักว่าแบบมันทำยังไง 1 2 3 4 แต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มแบบ people skill ขึ้นมาด้วยว่าแบบเหมือนมันอาจจะต้องครอบคลุมเพราะว่าเราต้องช่วยบริหารทีมเพื่อแบบผลิตผลงานออกมา หรือว่าแบบบริหารทีมเพื่อให้ทุกอย่างแบบมัน smooth ไปอย่างเงี้ยทั้งสองสายเนี่ยมันก็จะเป็นต่างกันตัว specialist เนี่ยก็อาจจะขึ้นเป็น senior แบบ content writer ถ้าเป็นตัวแบบเหมือน manager ก็อาจจะเป็น content manager หรือแบบเป็น team management ไปเลยค่ะ มันเป็นงานเขียนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทีนี้การเขียนคอนเทนต์มันก็คือการเขียนที่ elaborate หรือว่าหมายความว่าอธิบายรายละเอียดได้ค่อนข้างกว้าง เหมือนแบบ in depth หรือว่ากว้างมากขึ้น ทีนี้อะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าสนใจอยากจะเปลี่ยนโฟกัสในการเขียนเหมือนกันเงี้ยคนที่ทำงานสายงานเขียนเหมือนกันอยากจะเป็น copywriter ที่แบบเหมือนเน้นเขียนคำสั้นๆ กระชับ อยากลอง elaborate อะไรที่มันแบบกว้างขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่มาต่อได้ค่ะ ก็คือจาก copy มาเป็นคอนเทนต์ได้ ส่วนอีกอันนึง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบเขียน แล้วก็ชอบรู้สึกว่าแบบอยากส่งต่อ value จากสิ่งที่อ่านมาให้กับคนรอบข้าง หรือว่าคนรอบตัวอะไรเงี้ยก็ content writer ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่สามารถเข้ามาฝึก skill ในการเขียนเล่า storytelling แล้วก็แบบมี detail oriented ให้กับงาน เอา creativity มาจับเพื่อมาเล่าให้มันดูน่าสนใจ อันนี้ก็เป็นอีก way หนึ่งที่ไปได้เหมือนกันค่ะ อีกสายหนึ่งที่คิดว่าเป็นไปได้คือคนที่เคยทำ UX UI มาก่อนนะคะ อันนี้คือมีประสบการณ์นะคะ ก็คือเขาเข้าใจว่าแบบเหมือนการเลือกคำการวางดีไซน์การใช้ UI UX แบบไหนถึงจะมี user experience ที่ดีได้ แต่ว่าเขาพอทำงาน UX writing เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากลองแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรพัฒนา skill ด้านเขียนต่อเงี้ยค่ะ เขาก็เอา skill UX UI เนี่ยมาปรับใช้ในการเขียนคอนเทนต์เพื่อสร้าง storytelling ที่แบบเหมือนมันตอบโจทย์ user experience จริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเนี้ยก็คิดว่าอ่านหนังสือเรื่อง Everybody Writes ที่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยหนูคิดว่ามันก็อาจจะเป็นค่อยๆ ปูพื้นฐานแล้วก็เข้าใจว่าแบบเขียนไปได้ยังไงในวิธีไหนได้บ้างค่ะ โอเคสำหรับคนที่อยากย้ายมาสายนี้นะคะ อย่างแรกอาจจะลองดูก่อนว่าคอนเทนต์ที่เราอยากทำเนี่ยมันอยู่ในแพลตฟอร์มไหนสายไหน เพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบสไตล์การเขียน หรือว่าสไตล์การผลิตคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกัน เช่นแบบอยากทำบล็อกอยากทำ SEO วิธีการเขียน SEO ก็จะอีกแบบการเขียนแคปชั่นการเขียน copy มันก็จะอีกแบบหนึ่งไปทีนี้ ตอนแรกอะค่ะก็เลยอาจจะต้องเลือกก่อนว่าเราอะอยากไปสายไหน อยากอยู่บนแพลตฟอร์มไหน เสร็จแล้วอันที่2ก็คือลองฝึกดูค่ะว่าแบบเหมือนสิ่งที่เราเขียนไปสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเหมาะกับแพลตฟอร์มไหมพอเอาไปลงในแพลตฟอร์มแล้วอะค่ะมี performance เป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วเราก็สามารถเรียนรู้จาก performance อันนั้นเพื่อนำมาปรับใช้ในงานเขียนของเราต่อไปเรื่อยๆคือการเขียนคอนเทนต์นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยทั้งจากตัวแพลตฟอร์มเองทั้งจากเทรนด์เองเพราะฉะนั้นก็คือ don't give up อะค่ะก็คือถ้าตัดสินใจที่จะมาสายนี้แล้วก็คือต้องเรียนรู้ไปกับมันแล้วก็ค่อยๆเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับมันนะคะถ้าเราสนุกไปกับมันก็คิดว่ามันก็จะอยู่กับมันไปได้เรื่อยๆ